ในช่วงนี้มาถึงคิวของลูกค้าธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์นะคะนะหรือเราเรียกย่อๆกันว่าธกส.นั่นเองนะคะก็ได้รับนะคะพักชำระหนี้เช่นกันค่ะและเป็นการพักชำระเงินต้นและดอกเบี้ยอย่างน้อย2เดือน ลดอีกเหมือนกันนะคะสำหรับธกส.นั่นเองนะคะอ่ะนะคะเป็นมาตรการเร่งด่วนเลยนะพร้อมช่วยเหลือเกษตรกรบุคคลผู้ประกอบการและสถาบันเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส covid-19 นั่นเองนะคะพักชำระเงินต้น และดอกเบี้ยอย่างน้อย2เดือนจ้า นะคะคุณก็แจ้งความประสงค์แจ้งความจำนงไปว่าขอพักหน่อยเถอะเนาะอ่ะ ตั้งแต่วันนี้จนถึง15สิงหาคม2564นะคะสำหรับลูกค้าผู้ประกอบการและสถาบันเกษตรกรนะคะส่วนสำหรับลูกค้าเกษตรกรและบุคคลก็ได้จนถึงวันที่15ธันวาคม 2564นะคะผ่านช่องทางดังต่อไปนี้นะคะคือ Line Official BAAC Family หรือ www.baac.or.th หรือจะโทรไปที่หมายเลขนี้ก็ได้นะคะที่ 02 555 0555 อีกครั้งเนาะ 02 555 0555 นะคะหรือธกส.ทุกสาขานะคะใกล้ที่ไหนเดินไปถามนะลงรถไปสิโทรไปก็ได้ดอนะคะนั่นแหละ เบอร์แต่ละสาขาก็โทรไปก็ได้นะคะถ้าเกิดว่าบางทีโทรมาที่call center อาจจะคนโทรเยอะนะคะนะอ้าว เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยนะคะเราจะผ่านพ้นภาวะวิกฤต covid-19 ไปด้วยกันไปได้ด้วยดีขอบคุณคมชัดลึกค่ะเจนนี่รายงานค่ะ